อ่ะสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะสอนวิธี book จอง join meeting นะครับ แบบไม่ให้เปลี่ยนเลขเนาะก็ใช้วิธีนี้เนาะ schedule meeting นะครับ หัวข้อแล้วแต่จะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะวันที่เริ่มจากวันนี้เนาะสมมติวันนี้ 25 นะครับ จองได้ล่วงหน้าใช้เวลาจองนะครับ อย่างน้อยล่วงหน้า 2 ชั่วโมงเนาะสมมติจะจอง 9 โมงทุกเช้า 9 โมงเงี้ยก็คือต้องกดเป็นพรุ่งนี้นะครับ9โมงวันเนี้ย9โมงไม่ได้แล้วเพราะเวลาจริง ๆ ตอนนี้มันเลยแล้วนะครับนี่9โมง10กว่าแล้วทำไม่ได้เนาะก็สมมุติเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ9โมงเราจะประชุมทุก9โมงนะครับ กดเลย9โมง duration ซัดไปเต็มๆไปเลย 2 ชั่วโมงนะครับ password ใส่เลยนะครับ คิดไม่ออกก็ 1 2 3 4 5 6 นะครับสำคัญตรงนี้ครับ ตรง reception เนี่ย ถ้าเราจะจองยาวๆนะครับ กด everyday ไปเลยนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงเชิญเนี่ย ใส่ตัวเองไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยแจกเลขห้องให้คนอื่นนะครับ ก็ใส่ 2 ตัวหน้านามสกุลชื่อจริงนะครับ มาพิมพ์ไม่ไป อ่ะมาแล้วนะครับ ติ๊กเลือกนะครับ กด confirm นะครับ กด schedule ได้เลยนะครับ มัน meeting มาแล้วนะครับ มาดูเลขนะครับ รอแป๊บยังไม่ขึ้น ส่วนใหญ่จะมีอีเมลเข้ามาที่ Calendar หรือก็เซฟดูตรงนี้นะครับนี่มาแล้ว อันนี้นะครับตึ๊ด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 